การทำเกษตรนะคะที่จะให้ยั่งยืนนะคะ แนวคิดของแม่เอี้ยงก็คือ จะต้องนำสิ่งของที่เรามีค่ะนำมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ในส่วนชะอมของแม่เอี้ยงนะคะลำต้นก็สามารถตอนได้นะคะจำหน่ายได้เพื่ออาชีพที่มั่นคงของเราค่ะ แล้วกิ่งที่เราตัดแต่งออกไปก็สามารถนำไปปักชำเพื่อต่อยอดผลผลิตในสวนของเรานะคะ เป็นการขยายผลผลิตของเราเพิ่มนะคะ ก็เราจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สิ่งของที่เรามีอยู่ในรอบตัวนะคะ ที่เกี่ยวกับเกษตรนะคะแม่เอี้ยงก็นำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เพื่อลดต้นทุนนะคะ แล้วเราก็จะมีรายได้ที่มั่นคงค่ะนำไปต่อยอดได้ค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ใครที่ทำเกษตรก็ลองมองสิ่งที่มีอยู่รอบตัวค่ะ แล้วนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะนำมาต่อยอดผลผลิตของเราให้ได้ดีที่สุดโอเคค่ะแม่เอี้ยงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีแรงนะคะกำลังใจก้าวเดินต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คุณที่รับชมค่ะฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เอี้ยงด้วยนะคะแม่เอี้ยงจากสวนชะอมกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ สวัสดีค่ะ